อ้าวและสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ตามหา stickman กันอีกเช่นเคย เดี๋ยวนี้ก็จะมาตามเก็บ stickman ในวิหารทะเลทรายแห่งนี้ให้ครบละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือน stickman ในทะเลทราย เอ๊ะไม่ใช่ทะเลทรายในวิหารแห่งนี้จะเหลือแค่2ตัวนะฮะ ก็น่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าเราไปดูวิธีการหามาแล้ว ก่อนที่เราจะไปเริ่มหานะฮะ ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำตัวเป็นคนดีโดยการไปช่วยเหลือคนที่เขาอยากได้ stickman กล้ามโตโต ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนแบบว่าใครมันอุดทางไว้เนี่ย ผมก็คิดอยู่ว่ามันน่าจะมีแบบว่าหลายๆคนน่าจะรอความช่วยเหลือจากเราไม่เห็นมีเลย อะไรก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะหา stickman ตัวนี้ก่อนฮะ Cartoony Rainbow Stickman นะ เป็น stickman ระดับความยากที่ระดับ extreme เลยทีเดียวเชียว โดยวิธีการหานะฮะให้เราตรงไปที่ห้องฟาโรห์เก่าตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงจุดรอยด่างที่เราเข้าไปเมื่อ part ที่แล้วนะ ที่เราเดินไปกดปุ่ม แต่ว่าเรายังไม่ได้เขาเรียกว่าไงดี ยังไม่ได้ไปแก้ puzzle ต่อนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากเราต้องไปเก็บ stickman อื่นต่อแล้วไม่เราล่วงเนี่ยปึ๊บโอเคนะจากนั้นให้เรามุดมาตรงนี้เงียบเราก็จะเจอปุ่มใจต้องเสียเหลือเกินว่าถ้าฉันกดปุ่มกับดักตรงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไอเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็จะกดไว้ก่อน โอเคเรียบร้อย จากนั้นกลับมาที่ตรงนี้ ต่อไปนะให้เราตรงไปที่ห้องที่เราไปรับ Flower Stickman นะหรือ Stickman ดอกไม้ ซึ่งทางเข้ารับนะฮะมันจะอยู่บันไดตรงนี้นะฮะมันจะมีรอยด่างอยู่ตรงนี้ ซึ่งแทบจะเนียนไปกับบันไดขั้นอื่นเลย
Oh my god.
โอเคจากนั้นเราก็ต้องพยายามหาทางเข้าเอาไปดีเขาเรียกว่าดีหาทางลงให้ได้นะเพราะว่ารูมันเล็กมากไม่ใช่เอ้ยนี่ไงได้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้เท้าเราลงไปสองข้างเลยอ่ะความยากของอันนี้เลยก็คือเราจะต้องมุดลงยังไงฮึบ ฮึบปึ๊บ มันยากเลยรูมันเล็กฮึบฮึบปึ๊บเออเออเออเหมือนได้แล้วเราต้องแทรกจากบันไดขั้นนี้ไปอืดอืดโอ้โอ้ไม่ได้ น่าจะเด้งพุงเมื่อกี้ เออเบียดเบียดเอ้ยนายช่วยเหยียบหัวลงไปหน่อยได้ไหม นาย มุดมุดพยายามอยู่โอ้เอาใหม่ฮึบเราจะไม่ยอมแพ้ต้องมุดให้ได้มันมุดยังไงเนี่ยปึ๊บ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 เอ้ยมันจะได้ละเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงมันเกือบเข้าไปทั้งตัวแล้ว เออเออ เออเออ เออ รูมันเล็กเกินไปหรือเราตัวอ้วนเนี่ยผมว่าตัวเราก็ไม่ได้อ้วนนะเราไปลดความอ้วนมาแล้วฮึบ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 มันก็ไม่ใช่เข้าง่ายๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย สมแล้วที่เป็นระดับความยาก extreme นะฮะเข้ายากระดับ extreme เลยทีเดียวเอ๊ะทำไมเมื่อกี้เราเข้าลงรูนั้นได้เกือบแบบแทบจะมุดหัวลงไปได้แล้วทำไมรอบนี้มันลงรูไม่ได้เนี่ย ลงรูได้แล้วอ้าวได้เลยแล้วสักทีโอ้โหกว่าจะมุดตัวลงมาได้โอเคจากนั้นเราก็ถ้าเกิดเราไม่กดปุ่มตรงห้องเมื่อกี้เราก็จะเข้าตรงนี้ไม่ได้จากนั้นให้เรามาตรงรอยด่างๆตรงนี้นะฮะให้เราพยายามกระโดดขึ้น ไปฮึบอ้าวแค่นี้เองนะฮะมันช่างง่ายดายเหลือเกินมันอาจจะยากตรงที่เราต้องสอดตัวลงบันไดตรงนั้นรับไปเลยการ์ตูนนี่ Rainbow Stickman ผมว่าความยากของ Stickman ตัวนี้ก็คือความยากในการมุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมุดซินเซียนแล้วเล่นด่านนี้มาจนแบบคล่องแล้วเนี่ยผมว่ามุดตรงนี้ก็คงไม่ยากเท่าไหร่ละมั้งแหละ Stickman ตัวสุดท้ายของหอคอยปราสาทแห่งนี้นะฮะมาอยู่ตรงรูกับดักตรงนี้นะฮะซึ่งเมื่อคลิปก่อนเนี่ยผมเห็นมีคนพยายามจะลงรูตรงนี้หลายคนเลยนะผมคิดว่าเอ๊ะรูตรงนี้มันก็น่าจะมี stickman อยู่ที่หนาแม้เขาคงไม่ทำรูหรอกซึ่ง stickman มันน่าจะอยู่กำแพงรูฝั่งนี้นี่ไงได้แล้วนะฮะไม่เห็นยากเลยเอ้ยโอเคความยากมาแล้วนะมันมีเขาวงกตล่องหนอยู่นะฮะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็จะเดินมั่วๆนะฮะเดินมั่วๆไปมันต้องมีรูเข้าได้หรือกระโดดได้ปึ๊บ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  ตอนแรกคิดว่ามันจะง่ายเนี่ย มันไม่ง่ายที่คิดนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอกลับไปเริ่มต้นใหม่ก่อนปึ๊บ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 กลับเริ่มต้นใหม่ก่อนอะไรทางเข้า ตรงไหนเข้าได้บ้างเดินเอาหน้าชนอย่างนี้แหละมันจะต้องมีทางไปสักทางหนึ่งปึ๊บแล้วก็เดินตรงงึบ มางึงมางับ แล้วเราก็ติดอยู่ตรงนี้ซึ่งมันเข้าเหมือนจะได้ทำไมรู้สึกว่าเหมือนตรงนี้มันเป็นพื้นที่กว้างๆไงไม่รู้ หรือมันจะมีกำแพงอะไรกระโดดปีนได้ เงียบเอ้ยอ้าวไปได้แล้วโอ้โหมันมีรูเล็กรูน้อยอะไรเฮ้ยอันนี้เบียดตัวเข้าไม่ได้เฮ้ยมันต้องมีอะไรเบียดตัวเข้าได้บ้างเนี่ยสักรูหนึ่ง หรือกระโดดข้ามได้กระโดดเข้าได้มันต้องมีสักรูนะมันจะมีสักจุดหนึ่งที่เราจะข้ามได้ หรือมีบันไดล่องหน ปึ๊บปึ๊บอ้าวโอ้โหกระโดดมั่วๆเข้าได้เฉยเลยเฮ้ยอีกนิดเดียวแล้วเราใกล้จะได้แน่แล้วเจ้า Sand Stickman กับดักล่องหน อะไรเราจะทั้งหันทั้งบิดทำทุกอย่างเท่าที่เราจะนึกออกเอ๊ะติดอะไรเมื่อกี้เบียดตัวเข้าไปเอ้ยอันนี้ เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะมีอะไรเอ้ย อีกนิดเดียวแล้วอีกนิดเดียวเราก็จะใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วเบียดตัวเข้าไปกระโดดค่อยๆไปทีละกระตึ๊ดหนึ่งมันจะต้องมีสักจุดจุดหนึ่งจุดจุดนั้นจะต้องเอ้ย อะไรเมื่อกี้เหมือนเรากระโดดแล้วมันจะเกาะอะไรบางอย่างอ๋อ กระโดดเหยียบท็อตแล้วกระโดดข้ามเลยได้ไหมเนี่ยปึ๊บไม่ขึ้นท็อตเอาได้แล้ว ปึ๊บ ได้สักทีนะฮะหมดแล้วนะสำหรับ stickman ในปราสาททรายแห่งนี้นะฮะฉันกลายเป็นทรายไปแล้วครบแล้วนะสำหรับ stickman ในหอคอยร้างแห่งนี้เนี่ยก็ใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะต่อไปเราก็จะไปตามหา stickman ในทะเลทรายส่วนที่เหลือกันหลายๆคนบอกว่าSlender Stickman เนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยฉะนั้นเราจะเก็บไว้เล่น part หน้าละกันเดี๋ยวเราจะไล่เก็บ Radioactive Painter Sandstorm แล้วก็ตัว normal สัก 2-3 ตัว แล้วเราค่อยเก็บที่เหลือไว้ part หน้าแล้วกันนะ จะได้แบบว่า part หน้ามันจะได้แบบว่าไม่เหนื่อยจนเกินไป โอเคเรากลับมาที่แท่นตรงนี้นะ ไอ้แท่นตรงนี้นะฮะ แท่นรหัสตรงนี้จะเป็นจุดที่จะนำพาเราไปหา Radio Stickman นะฮะ โดยเราต้องทำการกดปุ่มรหัสตัวอักษรตรงนี้นะฮะ ซึ่งรหัสก็จะเป็นตัว R โอเค จากนั้นก็จะเป็นตัว A อย่าเผลอเดินลงสีเขียวตรงนี้นะเป็นมันจะเป็นการแบบว่ายืนยันรหัส แล้วก็ตามด้วยตัว D ตัว A เอ้ยตัว A และตัว I จากนั้นก็เป็นตัว U แล้วก็ตัว M โอเค รหัสน่าจะถูกแล้วนะ จากนั้นก็กดยืนยัน หลังจากที่เรากดยืนยันได้แล้วประตูเหล็กตรงนี้ก็จะเปิดออก โดดเลยจ้า อู้ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าทำไมที่นี่มันมืดจังเลย มันจะเป็น map ผีหรือเปล่านะต้องบอกเลยว่าตัวเรา ทำไมมันสว่างงี้เนี่ย พื้นอย่างสว่างเลยโอเค ซึ่งที่นี่ก็ค่อนข้างจะมืดพอสมควรเลยนะฮะ โดย Radio Stickman นะ มันจะอยู่ตรงข้ามกระจกตรงนี้ ซึ่งกระจกตรงนี้มันจะมีนี่กระจกแตกอยู่ ให้เรากระโดดข้ามเข้าไป จากนั้นก็ให้หา เหมือนแท่นอะไรบางอย่าง นี่แท่นตรงนี้นะฮะ ใช่ไหมตรงนี้ปึ๊บ นี่ไง Radio Stickman ตรงนี้ โอ้ย มันเก็บยากจัง ได้แล้ว ฉันคือ Stickman กัมมันตภาพรังสีถ้าเกิดว่านายเก็บฉันแล้วก็ นายระวังกลายพันธุ์ล่ะ เพราะว่าฉันเป็นรังสีที่รุนแรงมากเอาละผ่านไปด้วยความว่องไวนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปเก็บตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะ ตัวต่อไปที่เราจะเก็บก็จะเป็นPainter Stickman นะฮะ เป็น Stickman นัก paint ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ที่ทะเลทรายได้ หมึกมันไม่ละลายเหรอ ตรงนี้มี shop ด้วย เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าของร้านพักอยู่นะ แล้วดูเหมือนว่าข้างหลังนี้จะมีประตู เฮ้ย อ้าว เราได้ที่ขุดทรายเฉยเลย แต่เรายังไม่ใช้ตอนนี้นะฮะ เพราะเราไม่ได้จะเอาที่ขุดทรายไปตามหาอะไร ซึ่งคำใบ้ของ Painter Stickman นะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็น ทำ template สีนะฮะ ให้เราไปเขาเรียกว่าดีไปแก้ปริศนา puzzle ไหนต้องแก้ปริศนา puzzle สีนี้ให้ได้ก่อนแล้วนายค่อยมารับตัวฉันนะ เข้าใจนะ ซึ่ง plate สีนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นการบ่งบอกว่า object หรือว่าวัตถุชิ้นไหนเนี่ยจะต้องกดให้เป็นเปลี่ยนเป็นสีไหนอะไรประมาณนี้อย่างเช่นอันนี้เราจะต้องไปหาวัตถุสีเขียวเพื่อกดให้เป็นสีฟ้าอะไรประมาณนี้เนาะวัตถุสีน้ำตาลเข้มกดให้เป็นสีม่วง วัตถุสีขาวกดให้เป็นสีเหลือง สีทรายกดให้เป็นสีเขียว แต่ต้องขอบอกเลยนะว่าวัตถุที่เรากดได้เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะนะฮะมันจะมีแค่ ชิ้นเดียวอย่างละชิ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวทำตามผลการพูดไปก็งงก่อนอื่นให้เรามาที่กล่องตรงนี้นะฮะรู้สึกว่ากล่องตรงนี้เราจะต้องกดให้เป็นสีม่วงนะฮะตรงนี้เป็นสีม่วงกดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอสีม่วงโอเคได้แล้วต่อไปนะให้เราตรงไปที่หอคอยปราสาททรายตรงนี้นะฮะปราสาทเก่าแต่เราจะไม่ได้เข้าไปนะแล้วพวกนี้มันก็จะตามเราไปเรื่อยๆนะฮะตราบใดที่เรายังไม่ใช้งานมันต่อไปมาที่กระดูกตรงนี้นะฮะกระดูกตรงนี้นี่มันจะมี รอยตรงนี้นะฮะรอยให้กดได้แล้วก็กดให้เป็นสีเหลืองนะฮะเพราะว่ากระดูกเป็นสีขาวเหลืองนี้ปะ น่าจะใช่เหลืองนี้แหละจากนั้นนะให้มาที่ตรงกระบองเพชรตรงนี้นะฮะให้เราสังเกตวัตถุที่มันมีรอยดัง เฮ้ยเราไม่ได้จะมาหา Slender ตอนนี้นี่ตรงนี้มีเหมือนปุ่มจุดให้กดได้นะเป็นรอยด่างๆอันนี้น่าจะกดเป็นสีฟ้าโอเคได้ต่อไปเรามาที่ปราสาทตรงนี้นะฮะปราสาทของเราไม่ใช่ของเราปราสาทของ King Stickman นะฮะก่อนอื่นให้หาทางขึ้นไปบนปราสาทกำแพงตรงนี้ให้ได้ก่อนหรือว่ามันมีทางเข้าอื่นเดี๋ยวต้องขอสำรวจดูรอบๆก่อนมาวิ่งมาแบบมาวิ่งมาแบบมาวิ่งมาแบบโอ้ตัวนี้มีบันไดด้วย ปีนขึ้นไป โอเคจากนั้นก็ รู้สึกว่าวัตถุที่เราจะกดได้จะอยู่ข้างบน น่าจะฝั่งนี้นี่น่าจะอยู่ฝั่งนี้นี่ไงมันกดตรงนี้ต้องกดตรงนี้โอเคเราต้องหาทางขึ้นไปชิดอันนี้ก็จะมีการพาครัวเล็กน้อยนะฮะโอเคกดเป็นสีเขียว ปึ๊บเขียว โอเค น่าจะประมาณนี้ต่อไปก็ตัวนี้ก็จะมีเหมือนเป็นพาครัวหา stickman นะซึ่งตัวนี้ไปลองซ้อมมาแล้วเอ๊ะทำไมตัวนี้มีกระดูกอ้อ ปั๊บนี่คงจะเป็นกระดูกที่เราตามหาให้เจ้า stickman สุนัขตรงนั้นสินะอะไรคุณstickman นักวาดรูปผมว่าผมน่าจะไขปริศนาคุณครบแล้วนะโอเค good job นายทำได้ดีมากรับไปเลยนี่ Painter Stickman ระดับซับซ้อนนะฮะผมอยากรู้จริงเลยว่าไอ้พวกอันนี้เนี่ย มันจะต้องขุดตรงไหน quicksand แน่ๆเลยใช่ไหมเอ้ยตรงนั้นมีรอยกากบาทอยู่ ตรงนั้นอาจจะมีขุมทรัพย์อะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะเนี่ยนะเฮ้ยไหนๆแล้วก็มีพวกแล้วตรงนั้นน่าจะขุดได้ เดินไปเลย บางทีไหนต้องมีที่ขุดก่อนนะจริงด้วยอึ๊บได้แล้วเจอแล้ว โอ้ฉันเจอ stickman ล่องหนไปซ่อนตัวอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยพอดีฉันกำลังเล่นก่อปราสาททรายอยู่จู่ๆก็มีพายุทรายซัดมาฉันเลยจมทรายโอเคตอนนี้ก็เหมือนจะมี parkour อะไร obby อะไรบางอย่างอยู่ แฮ่นายไปหาคำตอบมานะแล้วก็พิมพ์ /e และนายก็จะได้ตัวฉัน obby คือคำตอบ อ๋อ โอเคตัวนี้มี obby อยู่ไหนๆก็มาแล้วฮึบ โอ้ sprint ต้อง sprint จึ๊บโอ้ยทำไม เฮ้ยโอ้ แล้วเป็นหน้าโทด้วยนี่เจอโท obby ยัน map นี้เลยเหรอเนี่ย มากระโดดข้างได้ไหม หรือว่าอันนี้ง่ายๆ เราพิมพ์ /e แล้วก็ obby ไม่ใช่แฮะในเมื่อเป็นหน้าโทใช่ไหมอ๋อเขาก็บอกอยู่ให้พิมพ์ /e พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะฮะโอเคเราลองเล่นแบบนี้ดู มีคนพยายามนะฮะเราไม่พยายามนะเราเจอคำตอบแล้วอันนี้ จบนะฮะ ได้แล้ว สบาย เอ้ย เฮ้ย นายเก็บได้ยังไงกันเนี่ย บอกฉันหน่อยได้เปล่า ไม่บอกหรอก นายก็อ่านเอาเองแล้วกันนะ เป็นคำใบ้ที่มีคำตอบอยู่ในตัวแล้ว โอเค นี่เรากะว่าจะเก็บ stickman normal ไว้เนี่ย นี่เราเก็บ stickman normal ไว้เหลือแค่ 3 ตัวเนี่ย ต่อไปเป็น stickman ตัวสุดท้ายแล้วของ part นี้นะฮะวันนี้ก็หาแต่อะไรยากๆกันเนี่ย stickman ตัวสุดท้ายที่เราจะตามหากันใน part นี้ part นี้นะก็จะเป็น Sandstorm Stickman นี่อันนี้นะฮะ Stickman พายุทราย Stickman พายุทรายจะอยู่ใน obby parkour ตรงนี้ ซึ่ง ก็ parkour ตัวนี้ผมไปลองเล่นมาแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ ใช่ไหมอึบไม่ได้ยากมาก ฮึบ ลืมกระโดด ไม่เป็นไร ผมไปลองซ้อมในอีก ID หนึ่งมาแล้ว แต่ว่าก็ซ้อมนิดเดียวนะ ไม่ได้ซ้อมไกลอะไรขนาดนั้น แต่เท่าที่ดูก็ ไม่น่าจะยุ่งยากอะไร ฮึบปึ๊บ ปึ๊บโอ้ โอเค เริ่มยากแล้วโอ้เวลาวับใหม่ต้องมีแบบเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เออชึบโอเคแล้วก็อึบแล้วก็ ฮึบปึ๊บโอ้เกาะฮึบปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวฮึบโอเคไปต่อได้นะเรายังไปได้อยู่ ฮึบปึ๊บโอ้ยเกือบลงน้ำแล้วเกือบแล้วโอ้โหเมื่อกี้เท้าลงไปนิดหนึ่งฮึบปึ๊บ โอ้ใจเย็นใจเย็นฮึบ เราอย่าตกเป็นอันขาดโอ้โอ้โอ้ใจเย็นค่อยๆไปปึ๊บปึ๊บค่อยๆกระโดดไป ค่อยๆกระโดดไปนะสูปึ๊บปึ๊บ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วเอ๊ะฉันสำรวจก่อนนะฉันสำรวจก่อนมีคนมาสำรวจปราสาทด้วยเขาแล้วเขาก็จะเห็นเราฮึบกระโดดเล่น parkour อยู่ตรงนี้ค่อนข้างยากเลยเนี่ยเรากระโดดลัดได้ไหมไม่น่าได้แน่เลย โอเคกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันใช้เวลาอยู่ฮึบ ชื่อโอ้ขาจุ่มน้ำแล้วเมื่อกี้โอเคอุ๊ยเอาใกล้ได้แล้วนี่นะอ้าวจะถึงอยู่แล้วโอ้โหจะถึงอยู่แล้วตกใจเลยเมื่อกี้ขาจุ่มน้ำ อ้าวลื่นอีกเมื่อกี้เราใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเองโอ้โห obby กลมๆนี่ยิ่งไม่ค่อยถนัดอยู่เอ้ยไปยังไงเราต้องได้ Sandstorm ในวันนี้แหละไม่งั้นเราคงจบคลิปไม่ได้ แหละมาถึงไอ้ parkour ตรงกลมๆนี้ตรงจนได้นะฮะ ทำไมยิ่งเล่นเหมือนยิ่งเก่งยิ่งไม่ผ่านเรื่อยๆ เราจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าเราจะวนเวียนตรงนี้มานานแล้วก็เถอะนะแต่เราสัมผัสได้ว่าเราชำนาญ obby ตรงนี้มากขึ้นกว่าเมื่อ5นาทีที่แล้วเกือบแล้วเกือบตกโอเคฮึบชำนาญแล้วเราเริ่มชำนาญแล้ว ฮึบ ชำนาญทำไมยิ่งเล่นมันยิ่งไม่ผ่านเรื่อยๆเนี่ยบางทีก็แอบรู้สึกเสียดายเมื่อกี้เหมือนกันนะเนี่ยเราจะไปถึงแล้วอีกก้าวเดียวเท่านั้นแต่เราดันพลาดเอ้ยไอ้แท่นตรงนั้นมันจะเล็กไปไหนเนี่ยทำไมเหมือนเรากระโดดเหยียบไม่ขึ้นสักทีอะไรกันครับเนี่ยอึ๊บโอเคเหยียบได้แล้ว บางทีก็รู้สึกว่า เอ้ยนี่ขนาดแค่ obby สามัญนะเนี่ยสามัญประจำบ้านหรือเปล่าไม่รู้นี่ขนาดอันนี้ไม่ได้เป็น obby ที่มีความยากอะไรขนาดนั้น เรายังใช้เวลานานขนาดนี้แล้วถ้าไปเจอ Slender Stickman เนี่ยมันจะยากขนาดไหน ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่ลงแล้วตอนนี้ความคิดที่ว่า เราจะต้องวนเวียนอยู่ด่านนี้อีกนานเท่าไหร่ แล้วทำไมเมื่อกี้เรากระโดดรวดเดียวผ่านมาได้เนี่ยฮึบปุ๊บโอเคอย่าล่วงฮึบอึบ อึบ ฮึบเอ้ย พาครัวกลมๆทำบาดเสียวได้ตลอดเวลาเลยนะนายแล้วโลล่วงอีกแล้วอะไรกับไอ้สามเสากลมๆตรงนี้เนี่ยมันจะยากอะไรเบอร์นั้นเอ้ยอะไรเราอยู่ตรงนี้มาประมาณเกือบ10 นาทีแล้วผมสัมผัสได้ถึงว่า ผมสัมผัสได้ว่าเราเริ่มคล่องขึ้นแล้วนะฮะจากตามเมื่อกี้ โอเคลืมคำพูดเมื่อกี้ไปซะเราเริ่มกระโดดตรงนี้รวดเดียวแบบเซียนๆได้แล้วโอเคเริ่มได้แล้ว ฮึบ สัมผัสได้ว่าเราเริ่มเซียนตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะ กระลองกระโดดข้ามตรงนี้ปุ๊บ มันจะถึงไหมเนี่ย ฮึบอึบอึบอึบ สัมผัสได้ว่าไม่ถึงนี่มันติดอะไรเหมือนหัวเราโขกอะไรบางอย่างอยู่เมื่อกี้ อะไรต้องใจเย็นต้องใจเย็น ความรู้สึกในระหว่างการเล่นพาครัวการมาเก็บนายคืออารมณ์เหมือนกำลังฟันฝ่าพายุทะเลทรายเพื่อข้ามไปอย่างอีกฟากของดินแดนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์หรือไม่ก็อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้รู้สึกแบบว่าฉันได้นายแล้วเอ้ยนายพูดอะไรเพ้อเจ้อเนี่ยโอ้ นี่สิถึงเรียกว่าระดับความยาก difficult นะฮะกว่าจะได้อันนี้แค่ parkour ง่ายๆด้วยนะเป็นระดับ difficult นะนี่มี Slender Stickman ที่เป็นระดับ complex ซึ่งไปดูรูป parkour มาแล้วค่อนข้างจะยากใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ
Oh my god.
ไม่เป็นไรนะที่ไหนที่เราต้องพยายามไปว่าที่นั่นต้องลำบากแน่นอนเป็นข้อคิดนะฮะโอเคไงสำหรับการตามหา Stickman ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากให้ผมหาต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ